สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leonez นะครับ กลับมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ Pokemon TCG Pocket ครับ รอบนี้คือแพ็คใหม่มาแล้วนะสำหรับตัวของ Dialga กับ Palkia ครับ Space Time Smackdown นะฮะก็เดี๋ยววันนี้มาสอนก่อนเลยนะครับหนึ่ง deck นะครับผมเพราะผมเพิ่งสุ่มออกได้นะ ยังไงก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะครับมาไปดู deck ก่อนเลยทุกคน คือแบบว่าภูมิใจนำเหนอมาก อันนี้คือสุ่มอ่ะสองซองอ่ะ Dialga EX นะครับผม เออมงกุฎมาคือต้องมงกุฎแหละ ไม่งั้นแบบว่าไม่มีแรงเล่นนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกัน โอเคก็ ธีมหลักๆในนี้ก็จะเป็น deck เหล็กเนาะเหล็กไหลนะครับอ่ะก็เราก็จะมีตัว key หลักเลยก็จะเป็นตัวของ Dialga EX ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทำอะไรได้นะครับ ตัวของ Dialga EX ตัวใหม่นะครับผมก็เอฟเฟกก็จะมี สอง อย่างนะครับผมนี่เอฟเฟกแรกนะฮะ ของ Dialga EX นะครับก็คือ Metallic Turbo ใช้จี้ สอง จี้นะครับผม เมื่อตีก็คือตี สามสิบ damage แล้วเราก็จะเอาจี้ สอง จี้เนี่ยไปแปะให้กับโปเกมอนหนึ่งตัวใน bench ได้นะครับ แล้วก็ สี่ จี้ตี หนึ่งร้อย นะครับ มันจะ combo ยังไง มันจะ combo เล่นก็คือ เราเนี่ยจะ set up ตัวแรกด้วยตัวของ Dialga EX ไว้ในช่อง Active ก่อน แล้วเราก็จะโยนจี้ให้กับตัวของเมลทันนะครับ ซึ่งเมลทันเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นเมลเมทัลซึ่งเมลเมทัลเนี่ยใช้ สี่ จี้ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งถือว่าแรงมาก แล้วก็เมลเมทัลเนี่ยตายยากมากๆ ตรงที่ว่าเมลเมทัลเนี่ยมี ability passive คือ hard coat นะครับ มันจะโดน damage ลดลง ยี่สิบ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะทุกคน แล้วเลือดสตาร์ทแต่ตั้งต้นมา ร้อยสามสิบ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ เลือด หนึ่งร้อยสามสิบ โดน damage ลดลง ยี่สิบ เนี่ย ยังไงก็ยื้อได้หลาย turn นะครับ deck ของเราก็จะมีท่าปิดหลักๆอยู่ สอง ท่า ก็คือตัวของ Dialga EX กับตัวของเมลเมทัลแล้วผมก็ใส่มิว X มาไว้แก้บาง deck นะครับ เพราะว่ามิว X เนี่ยมันใช้ G อะไรก็ได้ สาม G ในการใช้ท่า Genome Hacking เนาะ เวลาเราเจอพวก deck อีกฝั่งที่ท่าใหญ่แรงๆ เช่นลิซาดอนมิวทูอย่างเงี้ยเราก็สามารถกอบได้นะครับ อ่ะ โอเค แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวก item ต่างๆ ก็จะเป็นบอลสองลูก จั่วสอง สองใบอันนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ผมเลือกเป็น Leaf นะ Leaf สองอัน เพราะว่าตัว Retreat Cost ที่ใช้เนี่ย ตัวของ Dialga EX ใช้ Retreat Cost สองนะครับ ผมก็สลับมาเป็นเมลเมทัลได้เลยง่ายๆนะครับ อ่า เนื่องจากว่า Retreat Cost มันใหญ่เนาะ เราเป็น deck แบบธาตุเหล็กอะนะครับ ก็เลยใช้ Leaf มาด้วย แล้วก็มี X Speed มาแปะด้วยในบางจังหวะนะครับ เพราะว่ามันเป็น item card มันจะได้ไม่ใช้ทับกันกับตัวของ Supporter Card บางครั้งนะครับ แล้วก็การ์ดใบใหม่นะครับทุกคนไซรัสไซรัสเนี่ยคล้ายๆกับซาบรีนาก็คือ แต่มันจะมี เทคพิเศษเพิ่มเติมก็คือมันจะ swap ได้เฉพาะโปเกมอนที่มันโดน damage ไปแล้วนะครับ ไอ้เจ้าตัวไซรัสเนี่ยเป็น supporter ใหม่ที่ดีมาก ตรงที่ว่ามันจะสามารถเลือกจี้ได้เลยว่าเราจะจี้เอาตัวเนี้ยที่เราเคยจะตีจะตายเนี่ยแล้วอีกฝั่งถอยหลบเนี่ยเราเอาไซรัสเนี่ยดึงมันขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ control รูปเกมได้ง่ายมากขึ้นอ่าแล้วก็มีดอนครับ ดอนเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกว่า ผมใช้เลยว่าท่าไม่ตายของ deck นี้เลยเหมือนกันนะครับในบางจังหวะ คือดอนเนี่ยมันจะเอาจี้หนึ่งอันอะจาก bench ของโปเกมอนเราไปใส่ active ได้แค่อันเดียวนะครับอ่าได้แค่อันเดียวนะ คือสมมติว่ามันจะมีบางช็อตที่เรา set up Dialga EX มาข้างหน้าใช่ไหม แล้ว Dialga EX ตีไปโยนสองจี้ให้ตัวหลัง โยนสองจี้ตัวหลังใช่ปะ turn หน้าเราแปะเป็นสามจี้ แต่เราต้องการสี่จี้เพื่อตี Heavy Impact เราสามารถกดดอนเนี่ยดึงจากตัวหลังขึ้นหน้ามาหนึ่งอัน เราจะได้สี่จี้ทันทีใน turn นั้น ซึ่งมันทำให้เราเร็วขึ้นหนึ่ง turn นะครับทำให้ปิดเกมได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่า deck เนี้ยก็แน่นอนว่าอยากเริ่มหลังนะครับ ได้ออกตีก่อนออกสตาร์ทตีก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิด Dialga EX ไม่ขึ้น set up แรก เราสามารถ set up ด้วยเมลทันเพราะเมลทันเนี่ยหนึ่งจี้ไม่ได้ตีฝั่ง แต่ว่าเป็นการเอาจี้มาเติมให้ตัวเอง มันก็จะ boost ขึ้นสี่จี้ไวๆ แล้วก็ทับเป็นเมลเมทันได้เลยนะครับ deck นี้ถ้าปิดเมลเมทันจะแรงกว่านะ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมทุกคนสำหรับตัวของ deck list อะไรต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวโปเกมอน Tool ของใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน box นี้นะครับโปเกมอน Tool ก็คือมันจะเป็นของสวมใส่กับโปเกมอนนะครับ ก็คือจะติดไว้โปเกมอนหนึ่งตัวใช้โปเกมอน Tool ได้หนึ่งอันที่แปะไว้ อันนี้คือตัวที่ติดเพิ่มเลือด ยี่สิบ อันนี้คือ Rocky Helmet ก็คือเวลาที่มอนอีกฝั่งตีมา มอนอีกฝั่งจะโดนคืน ยี่สิบ damage นะครับประมาณนี้สำหรับตัวของโปเกมอน Tool นะ ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงยังไงก็ฝากด้วยนะครับ มาครับก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับ เราอยากเริ่มหลังแล้วก็อยาก set up ด้วยเดียก้าก่อนอ่าโอ้โหอันนี้คือมือดีมากทุกคนอ่าถือว่าเป็นตาดูไว้เลยแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราขาดคือขาดเมทัลร่างแรกเพื่อแปลงเป็นเมลเมทัลยิ่งเริ่มหลังเราจะยิ่งได้ติดจี้ boost ไวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลดีมาก อีกฝั่งเล่น Darkrai EX ซึ่งถือว่าเป็น deck ที่กำลังมาแรงแล้วก็โกงมากในตอนนี้นะครับ Darkrai EX ผสมกับ VYEX โอเคไหม Cyrus โอเค ต้องการน้องร่างแรกด่วนๆ ไม่เอามิว เอ็กซ์ นะ เจียม very good something like that ครับที่เราต้องการ Rocky Helmet ยังไม่ต้องแปะก็ได้เนื่องจากว่าอีกฝั่งยืนค้ำด้วย Druddigon เนี่ยเขาไม่ได้กะตีเราอยู่แล้วนะครับ เขาแค่เอามายืนค้ำเพื่อเราเจ็บ ยี่สิบ ตอนตีเขาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง boost จี้ให้กับเมลเมทัลด้านหลัง ซึ่งถ้าเรา boost ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะการันตีผลได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะอารมณ์คล้ายๆกับ set up พวก มิว ทู เอ็กซ์ หรือพวกลิซาดอนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเก่งตรงที่มันตี ร้อยยี่สิบ แล้วก็มันตีโดน damage น้อยนะครับ อืมก็จะ feel ประมาณนั้นไปครับ อันนี้สามารถทับไว้ก่อนได้เลยเนาะ เผื่อโดนอะไรแปลกๆนะครับ ก็สามารถอัพรอได้เลยเผื่อจะได้ไม่โดนพวก red card สับอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เราเจ็บ ยี่สิบ ได้ไม่เป็นไรเลยครับ แต่ว่าเรา boost จี้ให้ด้านหลัง พยายาม boost จี้ให้ด้านหลังเรื่อยๆนะครับผม เอือยี่สิบ ถือว่าเบานะครับสำหรับเดียก้าเอ็ก <laughs> ที่เป็นขอบเรียกว่าขอบรุ้งนะครับผมใส่มงกุฎแบบนี้ ยี่สิบ damage ถือว่าไม่คันไม่เจ็บ อ่ะมาซานิเซลฟอสซิลหนึ่งอัน ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้ก็จะให้ดู setup พื้นฐานเลยนะครับของ deck นี้แบบ ครบครบเลยนะครับทุกคนยังไง boost ตีมาก็ได้เปรียบอยู่แล้วเนาะตรงนี้มามี Leaf แล้วด้วย โอเคเยี่ยม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับเทอร์โบอีกรอบ เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบนะครับผม สี่ จี และด้านล่างพร้อมแล้วนะครับ รับ skin ตีมา ยี่สิบ ก็ไม่เป็นไรครับผม อืม turn หน้าก็ซัดได้แล้วนะ โปเกบอล โอเค มือเขาหกใบนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อน อ่าแปลงร่างอันนี้มา ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ตัวนี้ ที่จริงยืนด้วย Dialga EX ตีจบก็ได้นะตาเนี้ย <laughs> แต่ว่ายังไงบอสก็อยากให้เป็นตัวของเมเมทันนะครับ เพราะว่ามันตีลบยี่สิบเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นค่าดักดิกอนตัวนี้ผมจะยังใช้ตัวของ Dialga EX ยืนไปก่อนนะครับ potion ให้ไปสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม turn หน้ามีใครจะขึ้นมาตีไหม ก็คิดว่า สับกลับเข้ากองนี้แอบแรงอยู่เหมือนกันนะ Heavy Impact แอบเกรียนอยู่เหมือนกันเจ้าตัวนี้ อืมแอบเกรียนแอบเกรียนแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหาอะไร แท็กมาก่อนตรงนี้ ต่อให้สับเดียใกล้เข้ากองนี้ก็ไม่มีผลแล้วครับ เพราะว่าเราได้เมลเมทัลแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวหลักสำคัญของเราแล้วในการปิดเกม เพราะยังไงตี ร้อยยี่สิบเนี่ยก็ชนะปกติอยู่แล้วนะดาร์กไรเพิ่งมาหนึ่งจี้เราโดนยี่สิบแปะจี้มาหนึ่งอันเราโดนยี่สิบนะครับ โอเค อือฮึแต่ว่าเขาแปะต้องแปะตรงนี้ก่อนแล้วพอเขาต้องสับนะครับ ให้ได้หัว สับให้ได้หัว โอเค ไปลูก เดี๋ยวกล้ากลับ เมเมทันขึ้นมา ขึ้นมาเลยฮึบขอ boost เมทันอีกตัวหนึ่งแปะหลังไว้นะครับ ช็อตนี้เดี๋ยวเราจะแปะ Rocky Helmet ให้แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ตีได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆแล้วทุกคน เพราะว่าตี ร้อยยี่สิบ เนี่ย one shot ได้แทบทุกตัวยกเว้น Darkrai EX ตอนนี้นะที่มันขึ้นมา แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเลย Darkrai EX เนี่ยเจาะเราไม่เข้าด้วยซ้ำนะครับผม <laughs> เจาะเราไม่เข้าเพราะตัวนี้หนามาก ถ้าตีเราก็โดน ยี่สิบ damage ถ้ามีใครมายุ่งนะครับ เอาสนีเซลขึ้นแบบนี้นี่ turn หน้ามีสิทธิ์ตายสูงนะ เพราะว่า damage ที่เราได้รับลบยี่สิบ ตีเราเขาเสีย ยี่สิบ Professor จั่วสองอือฮึโอเค โอเค โอเค ยี่สิบ โดนนะ ปัก ไม่เป็นไร เพราะว่าตัวของ Passive Darkrai EX ค่อนจะโกนะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็น deck ต่อไปที่ทำแหละทุกคน ตอนนี้คือขาดหนึ่งใบ ผมมีใบเดียวนะครับ ถ้ามีสองใบนี้ทำแน่นอน มา อันนี้ไม่น่ามีอะไร ผมคิดว่าน่าเราน่าจะ win แล้วแหละ พอคิด เพราะว่าดูทรงแล้วก็ยังไงก็ one shot ตายทุกตัวนะครับ ยกเว้น Darkrai EX ซึ่งมันไม่ได้อยู่หน้าจอด้านหน้า Active แล้วอ่ะเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้คือ setup ให้เดียก้าปั๊มจี้ให้กับตัวเมลเมทันไวสุด แล้วก็เป็นตัวปิดเกม เพราะว่าตัวนี้ยืนค้ำได้ปิดเกมได้นะครับ จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปกัน มาครับทุกคนก็จะสอนเป็น concept ในการเล่นนะฮะ จากที่ได้ดูตาแรกไปแล้วเนาะรอบนี้ตาสองนะครับ เน้น concept นะทุกคนถ้าเข้าใจ concept ก็ทุก deck เล่นไม่ยากหรอกนะครับ แต่ละ deck ก็จะมีจุดของมันอ่ะเริ่มหลังนะครับ แบบที่เราอยากได้นะครับผมมีทางด้านของมาเป็นเมลทันรอบนี้ ตัวของ Dialga EX ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเมลทันเนี่ยหนึ่งจี้ก็สามารถ boost ให้ตัวเองอีกจี้หนึ่งเพิ่มได้เลยเหมือนกันนะครับโอเคแล้วมาเป็นดรักดิกอนแล้วก็เมลทันเนี่ยค่าอีกฝั่งตั้งดรักดิกอนแบบนี้เรายิ่งได้เปรียบตรงที่ว่าเราไม่ได้ตีด้วยนะครับมันเป็นแค่การ boost จี้ให้ตัวเองเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาขอบอลกันหนึ่งลูกนะครับอ่าน้องได้เดียวกายเอ็กอยู่แล้วแหละนะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะเล่นของตัวเองเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเราอยากเล่นตาม curve ปกติ เราก็สามารถจะ X Speed แล้วก็เดียวกาย X ขึ้นไปนะครับผมแล้วเราก็ค่อยๆเล่นเอาของเราแบบนั้นก็ได้นะครับก็จะ boost ได้เหมือนกัน หรือว่าตรงนี้จะปั๊มสองอันเลยก็ได้ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นกรณีพิเศษ คืออีกฝั่งเนี่ยเล่นเป็นดรักดิกอนยืนค้ำนะครับพอเป็นดรักดิกอนยืนค้ำเท่ากับว่าเขาจะตีเราไม่ได้แน่นอนนะครับเขาเล่นไคริวกว่าไคริวเขาจะทับได้เราก็รอดก่อนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะมินิริวมาแล้วก็เดี๋ยวเป็นไคริวนะครับผมโอเคตามปกติ อันนี้เนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องทับนะครับ เราสามารถที่จะแปะไปแล้วก็ปั๊มอีกอันหนึ่งได้นะครับผมแบบนี้นะเห็นปะข้อดีคือถ้าเรารู้ว่าอีกฝั่งเล่น deck อะไรเนี่ยเราก็จะรับมือได้ถูกแล้วก็เตรียมได้ง่าย อย่างเงี้ยอีกฝั่งเขาเล่นดรักดิกอนก็คือปกติเลยเอาดรักดิกอนมาค้ำเท่ากับว่ามันไม่มีทางตีเราได้เลยทุกคนอ่ะแล้วเดี๋ยวดูจี้นะไคริวเนี่ยต้องใช้ทั้งจี้น้ำแล้วก็จี้สายฟ้า ตรงเนี้ยที่ขึ้นมาเรายังไม่เห็นตัวของจี้สายฟ้าเลยเห็นเป็นจี้น้ำต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไคริวเขาไม่ได้ตีได้ไวๆนี้แน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะอ่ะรอบนี้เราก็ทับเป็นตัวของเมทัลนะครับลงมิวเอ็กไว้ด้วยเผื่อไว้นะครับแล้วเราก็แปะให้กับเดียวก้า X ของเราไป ตรงนี้ก็ตีเลยนะครับ Heavy Impact หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไงก็ one shot อยู่แล้วเนาะ Passive Hard Coat เราตีโดนตีลบยี่สิบ ยังไงก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเบรกได้อยู่แล้ว ไม่ค่อยโดนแรงเท่าไหร่นะครับเขาก็เหลือเป็นไคริวตัวเดียวในการขึ้นมานะครับ ตรงนี้ไคริวเขาทำอะไรไม่ได้หรอก อีกตั้งสอง turn ถูกปะ turn หน้าเขายัง turn นี้ยังเล่นไม่ได้ ต้องรออีก turn หนึ่งนะครับ กว่าจะได้ครบนะครับ แต่ว่าเราตีก่อน เขาตีดาโก้เมเทโอเราก็น่าจะยอมแล้วครับ ยังไงเขาก็ตามเราไม่ทันนะ ในส่วนของตรงนี้นะฮะ นั่นแหละครับทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับ ดู concept นะ ถ้าเกิดว่า concept setup เราเข้าใจเนี่ยไม่ยากเลย deck นี้นะครับเพราะมันจะเล่นง่ายด้วยอ่ะรอบนี้มามิว เอ็ก กับตัวของเมลทันแล้วก็มีเมทัลไม่มีตัวของเดียก้าไม่เป็นไรนะครับ วางไปก่อน เพราะอย่างที่บอกไปว่าเมลทันสามารถ boost จี้ให้ตัวเองได้ แล้วเราเริ่มหลังเนี่ยเราได้สตาร์ทไวอยู่แล้ว อีกฝั่งเล่นสปิริตออม ตอนนี้สปิริตทอมเนี่ย deck ที่เล่นกันเยอะสุดคือ Dark Light EX นะครับซึ่ง Dark Light EX เนี่ยเป็น deck ที่ไวแล้วก็เร็วแรงมากนะครับ เป็น deck ธาตุมืดที่เป็น meta ของ patch นี้เลย จะเป็น Dark Light EX บวกกับตัวของสนีเซลเนี่ยแหละคนนี้น่าจะของครบนะครับ ต้องดูว่าเราไวพอที่จะเบรกเขาได้หรือเปล่านะครับ เล่นตัวของ Coughing Wheezing ด้วยอ่ะ แปะก่อนเลยนะครับ ปั๊มจี้ตัวเองก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะ เพราะว่าให้เมลทันปั๊มจี้ป่ะ turn หน้ายังเอาเมลทันปั๊มจี้ได้อีกจี้หนึ่งอยู่นะครับ จะได้สี่จี้แล้วทับเป็นเมลเมทัลตีร้อยยี่สิบได้ อ่ะวีซิ่งมาแล้ว ถ้าเขามี X Speed เขาจะถอยเล่นเลยนะครับ วี วาย อี เอ็กซ์ เข้ามาแล้วด้วย โอเค นะครับผม อืม ตรงนี้มันจะแรงมากๆนะครับผม ตรงที่ว่าเขาติดแค่จี้เดียวเขาตีละเจ็ดสิบเลย ซึ่งตรงนี้แหละ รุนแรงนะครับ เดี๋ยวเราเอาวางไว้ก่อน ตรงเนี้ยเราอะค่อนข้างที่จะเล่นยากตรงที่ว่ามันเหมือนเป็นไฟบังคับว่าให้เราต้องทับไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทับเนี่ย turn หน้าเนี่ยเขาถอยแล้วเขาจี้หนึ่งมาตีอ่ะตีเจ็ดสิบปุ๊บเมลทันเราตายเลยนะครับนี่เราต้องทับเลย แต่อย่างดีที่เรายังพอมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าอย่างน้อยเมลเมทัลเนี่ยมันก็ลบยี่สิบ damage ให้นะครับผมเวลาเราโดนแล้วก็โดนห้าสิบ ห้าสิบเลยยังพอไปไหวอยู่นะครับเนี่ยเราขึ้นมาแล้ว แต่ วี วาย เอ็กซ์ เนี่ยเลือดร้อยสี่สิบมันถือว่าสูงมากนะครับ อันนี้ก็ถอยปกติไม่ใช้ X Speed ก็อาจจะไม่ไวมากขนาดนั้นตีมาปึ๊บเห็นปะโดนห้าสิบ Hard Coat ตรงนี้ช่วยเรามากนะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าเราได้อะไรเพิ่มเป็นไซรัสโอเค อันนี้ไม่มีทางเลือกต้องเล่นแบบนี้เนาะ Heavy Impact ไปครับ ตีไปก่อน turn หน้าเราก็โดนห้าสิบเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ยังไง วี วาย เอ็กซ์ เขาก็ตายนะครับถ้าเขาถอยเล่นน่ะ มันถอยหนึ่งจี้เนาะ ถ้าเขาถอยเล่นเราดึงกดไซรัสเนี่ยที่เป็น supporter ใบใหม่โกงนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วฆ่าก่อนเลยนะเพราะว่าเรายังเหลือพวก Dialga เอ็กซ์ กับมิว X อยู่ มันยังพอที่จะยื้อ turn ได้นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งตัวที่ตายเป็นตัว X ของเราเป็นมอนปกติไงก็เล่นได้ ตัวในการปิดของ deck เรามีทั้งเมลเมทัลแล้วก็ตัวของเดียลกาด้วยนะครับ รวมถึงมิว X ที่ก๊อปอีกฝั่งด้วยเหมือนกัน มาตรงนี้ก็จะมีหลายท่าหน่อย อันนี้ต้องดูแล้วว่าอีกฝั่งจะ play ยังไงนะครับ เขาจั่วสองมาก็มีสิทธิ์ที่จะโดนพวก item หรือว่า supporter แรงๆเหมือนกัน ตรงนี้เราก็ต้องระวัง แต่ว่า turn หน้าเรามี Leap คือเราเล่นตาม curve เราได้ ต่อให้อีกฝั่งบังคับเราดึงหลังขึ้นเราเอาเดียลก้าขึ้นมารับเนี่ย กด Leap ถอยสองจี้แล้วเมลเมทัลเล่นเหมือนเดิม ได้จี้ติดปกติเหมือนเดิมได้ ไม่มีปัญหาอะไร ต้องดูว่าเขา play ยังไงครับ ถ้าเขาจะเอาเรา damage ห้าสิบก็คือต้องให้ยืนวิฟไวอยู่ ถ้ายืนวิฟไวอยู่ turn หน้าตายแน่ แล้วเขาก็ต้องขึ้นเป็น ก็ต้องขึ้นเป็นวีซิ่งแหละ ขึ้นมาก่อน เพื่อแปะนะครับ แต่ว่าเราจะได้หนึ่งจี turn หน้า อ่ะ ก็แปลว่าเขาเล่นเหมือนเดิม โอเค ปล่อยคนนี้ตาย อือฮึก็ถือว่าเป็น choice ที่น่าจะทำได้สุดแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ อืม แปะนี่ก่อนนะ แล้วก็ Heavy Impact ไปครับฆ่าเลย สองแต้มมาก่อน แน่นอนว่าขึ้นวีซิ่งอยู่แล้วแหละ แต่ turn หน้าเนี่ยเดียวก้าเราขึ้นเนี่ยตีสามสิบแล้วเดี๋ยวเราจะแปะตัวของ Rocky Helmet ด้วย เพราะถ้ามันมา tag เราสามสิบมันก็จะโดนด้วยนะครับ แล้วเขาก็จะไม่รอด เพราะเราอย่าลืมว่าเรามี มิว เอ็กซ์ อยู่ในการเล่นนะ เรากรอบได้นะครับผม โอเค ตรงนี้เดี๋ยวรอดูก่อน เพราะว่าปัญหาคือเราถือไซรัสแต่ว่า อีกฝั่งเนี่ย ด้านหลังสปิริตทอมเนี่ยแอบเจ็บอยู่เหมือนกันปึ๊บ โดนสิบ damage แต่ว่าโดนพิษตายนะครับ โอเค Dialga EX ขึ้นเลย ต้อง Turbo Boost กันหน่อยมา บอลหนึ่งลูก ถ้าได้ Dialga จะดีมาก มือนี้ อืม ถ้า Dialga มือนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะ ต้องใส่หมวกให้น้องคนนี้ แล้วเราก็ติดหนึ่งจี้ แล้วต้องจี้โยนให้ Dialga เพราะเราได้สอง turn โยนให้มิวไม่มีประโยชน์ เพราะอีกฝั่งยืนวิตติ้งไม่มีตัวไหนค้ำให้เราอยู่แล้ว มันไม่แรง ตีไม่ตายนะครับ อือฮึ ปั๊มให้ Dialga เลย turn หน้าเราก็ปั๊มให้ Dialga EX อีกรอบหนึ่งได้ อันนี้เนี่ยถ้าแปะมาคือร้อย damage จำไว้ว่าแปะมาตีสามสิบพิษหนึ่งก็คือทีละสิบเราจะโดนทั้งหมดห้าสิบดอกละห้าสิบไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับผม เราสามารถกด leap เล่นเอา Dialga อีกตัว swap ขึ้นได้ ค่ามันเท่ากัน อันนี้ถ้ามันตีเราอ่ะ มันโดนด้วยยี่สิบมันเหลือหกสิบ ไซรัสดึงมิวเอ็กเหรอ not bad choice turn หน้าเรา X speed ได้ item เรา item เราค่อนข้างจะโกง เพราะว่าเราจัด deck มาค่อนข้างจะ flexible ตรงนี้นะครับ เรามีทั้ง leap แล้วก็ X speed ไว้รอเล่นในแต่ละจังหวะ แต่เขาแปะแก๊สก่อนแล้วดึงมิวเอ็กเนี่ย อันนี้แอบแปลกอยู่เหมือนกัน เราผมดูก่อน ถ้าเป็นช็อตอย่างเงี้ย X speed ดีกว่า แล้วถอยเล่นก่อน ยังไม่มีความจำเป็นต้องไอ้นี่ เอา Dialga แปะตรงนี้ก่อน ขึ้นมา บูจี้ให้มิวข้างล่างได้นะครับ แต่ว่าถ้าแปะเอาสองจี้ยังไง Dialga EX ตัวนี้ได้จี้อยู่แล้ว turn หน้าเรา leap อยู่แล้ว เพราะงั้น turn นี้จั่วสอง เล่นตามมือเลย อ่า Metallic Turbo เพราะว่าเขาว่า แปะพิษเราก่อนแล้วค่อยถอยเท่ากับว่าพิษเราโดนล้างฟรี อันนี้ข้อดีเลยเขาเล่นพลาด นะครับ พอเขาเล่นพลาดตรงนี้เท่ากับว่าเราคุมความได้เปรียบเลย เราไม่ต้องระแวงแล้ว เขาไม่มีทาง one shot เราตาย ไม่มีตัวไหน one shot ตายแน่ซีเซลเพิ่งแปะ เราขาดแต้มเดียว turn หน้าไงก็โดน อืม เอาอันนี้ขึ้นมาตีก็แท็กสามสิบแปะพิษยังไงมากสุดคือห้าสิบ จบ turn นี้โดนแค่สี่สิบเหลือสามสิบ turn หน้าเนี่ย เรา เอา Dialga ขึ้นได้เลยนะครับ เดียวก้าเอ็กตัวนี้ตีร้อยตายแน่นอน โอเค weakness ห้าสิบ poison สิบอ่า ไม่เป็นไร เพราะว่ามิวเอ็กมันโดนห้าสิบเนาะ ยังไงก็รอดนะครับ แปะตรงนี้ก่อน แปะนี่ก็ได้ ถอยปกติเล่นเลย เพราะไงเราตีร้อย Heavy Impact ไงก็ชนะเนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ Curl ข้างล่างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จบแล้ว เนี่ยก็ได้แต้มมา control ง่ายๆครับ คือมิวเอ็กของเราก็ยังไม่ไม่ถึงจุดตายนะครับ ต่อให้อีกฝั่งได้ advantage เรื่องธาตุก็จริง แต่ว่าคำนวณ damage แล้วเนี่ยไง Poison ก็ต้องรออีก turn นะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาทำพิษถูกเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเราจะต้องถอยดึงจังหวะ supporter มากว่านี้ แต่ว่าอันนี้เขาวางพิษผิด คือเขาวางพิษก่อนแล้วเขาค่อยสั่งไซรัสดึงเราถอยนะครับ อันนี้เขาก็เลยเล่นลำบากนิดนึง อ่า concept ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกไปว่าปิดได้โดยใช้ทั้ง Melmetal แล้วก็ตัวของ Dialga EX นะครับ มีท่าปิดหลายอย่าง Mew EX ไว้ใช้ได้เหมือนกันในกรณีที่เจอ deck ที่แบบ one shot หลาย ๆ จี้ได้ก๊อปได้นะครับ แต่ว่า deck ที่เราเจอตะกี้มันเป็นแค่ deck ปกติ เป็น deck Koffing Weezing ซึ่งมันตีไม่แรงนะครับมันไม่ได้มีท่าใหญ่ เพราะงั้นก็จะเลยไม่ค่อยเป็นผล อ่า ประมาณนี้ครับ